เนี่ยนั่งตรงไฟเนี่ย มีไฟด้วย นั่งหน้าไฟพอดีเลย
นั่งนี่ปะล่ะ นั่งนี่ปะล่ะ
ชิวๆเออ
ตรงกลางเนี่ยนะ
ผู้ปกครองนักเรียนพ่อแม่พี่น้องโป่งลึกแล้วก็บางกลอยนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับหนึ่งเรื่องนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับทาง
จับตัวไอ้สามคน
สาธารณสุขนะครับ โรงพยาบาลแก่งกระจานแล้วก็รพสตแม่เรียงนะครับ จะขึ้นมา ให้บริการนะครับตรวจคัดกรองไข้เลือดออกนะครับ แล้วก็ ขอเชิญนะครับ
เออไข้เลือดออกกำลังดังช่วงเนี้ย
กลัวเลย
พ่อแม่พี่น้องของบางกลอยนะครับครัวเรือนละหนึ่งคนนะครับ ครัวเรือนละหนึ่งคนนะครับ มาประชุมที่ศาลา บ้านโป่งลึกนะครับทาง หมอจากโรงพยาบาลนะครับ จะให้ความรู้นะครับให้สุขศึกษาในการ
แล้วประชุมอีกแล้ว
ดูแลตัวเองนะครับ เพื่อ ไม่ให้เป็น โรคไข้เลือดออกนะครับสืบเนื่องมาจาก สถานการณ์โรคไข้เลือดออกที่กำลังระบาดอยู่ในชุมชนของบางกลอยเรา
กำลังระบาดด้วยไอ้สัส
โอ้โห
เหี้ยแล้ว จะเป็นไข้เลือดออกไหมเนี่ย
ยืนเป็นไข่คอย
ทั้งหมู่บ้านโป่งลึกแล้วก็หมู่บ้านบางกลอยนะครับ
นั่งนี่ไหม
เพราะฉะนั้น
นั่งตรงนี้ไหม
ตรงไฟเลยนะ
นั่งตรงนี้ไหม
เราได้นอนกัน
นอนผูกปีนอนตรงนี้
นั่งนี่ไหม
จบเลย
รถมา
รถมา
นั่งนี่ไหม นั่งนี่ไหม
หมอจะให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ความรู้ในการ